สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับบอยบ้านๆนะครับ วันนี้พามารับชมกับการติดตั้ง Red Dot ให้กับตัว Glock 43X MOS นะครับ โดยการใช้ Dot Victor นั่นเอง ตัวนี้ผมจะใช้ติดตั้งลงไปให้กับเจ้าตัว Glock แล้วก็ตัวลูกซองคอมมานโดนะครับ ลักษณะจะเป็นประมาณไหนเดี๋ยวเรารับชมกันได้เลย ข้อดีของเจ้าตัว dot รุ่นนี้นะครับ เราสามารถติดตั้งบนสไลด์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้แผ่นเพจเลยโหดีมากๆนะครับ สามารถวางใช้งานได้เลยครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมีเจ้าตัวไขควงปอนก็จะมาดูกันครับว่าเป็นลักษณะไหนในการใช้งานนั่นเองครับนี่จะเป็นน้ำยาล็อกเกลียวครับหากใครที่เปลี่ยนดอทบ่อยนะครับนำให้ใช้ด้วยครับ ตัวนี้จะเป็นคู่มือนะครับซึ่งน็อตและน้ำหนักเนี่ยเราต้องศึกษาอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าควรจะขันประมาณเท่าไหร่ ไขควงชุดนี้นะครับจะเป็นแบบนิ้วปอนนั่นเองประมาณที่ตั้งค่าไว้นะครับ ผมได้เช็คข้อมูลมาก็อยู่ที่ 15 นิ้วปอนนั่นเองครับ เราจะมาดูนะครับว่าใช้น็อตตัวไหนและวิธีการเป็นอย่างไร พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของเจ้าตัว Red Dot นะครับ ผมจะใช้เป็นของ Vector Optics ตัวนี้เป็นรหัส NCS 1x17x24 ไม้แบบ 3 เป้านะครับ ตามภาพที่ผมได้ถ่ายไว้เลย หากใครที่สนใจนะครับ สามารถสอบถามได้เลยกับเจ้าตัว Red Dot รุ่นนี้ มีประกันหลังการขายให้นะครับ ตัวถ่านเนี่ยผมจะซื้อแยกนะครับ ตัวนี้จะใช้เป็นงานของแท้นะครับ เพื่อให้รองรับกับการใช้งานนั่นเอง สามารถใช้งานกับปืนจริงได้ 100%ครับ รุ่นนี้รับประกันเลย ผมมีวิธีการติดตั้งแล้วก็วิธีการปรับให้ดูนะครับ ส่วนของรายละเอียดเป้าเราไปดูกันเลยครับ ในส่วนของวิธีการปรับเจ้าตัว Red Dot นะครับไม่ยากเลย ง่ายมากๆครับรุ่นนี้ และสามารถดับเองได้อัตโนมัตินะครับ ข้อดีมากๆเลย จะใช้เวลาดับเอง 2 นาทีครับ เป้าดอทจะดับไปนั่นเอง หากใครที่อยากปิดเองนะครับ ก็แค่กดลบลบลบฝั่งขวาให้สุดเลย ดอทจะดับไปครับ วิธีการเปิดก็กดบวกครับ เพิ่มแสงไปเรื่อยๆนั่นเองครับ นี่ครับผม ถ้าปรับสุดเลยนะครับ แสงเข้มมากสู้แสงได้สบายมากๆเลยครับสำหรับวิธีการปรับเป้านะครับ ให้เรากดปุ่มบวกค้างไว้นะครับ เป้าก็จะรันเปลี่ยนไปเอง 3 เป้า วิธีการปรับนะครับไม่ยากเลยแบบนี้ตามที่ผมบอกเลยนะครับ และรุ่นนี้นะครับเป็นค่าเดิมโรงงานไม่สามารถปรับเปลี่ยนเวลาได้นะครับ เจ้าตัวดอทจะดับไปเอง ผมว่าดีมากๆเลยนะครับ ไม่ซับซ้อนใช้งานง่ายมาก ติดตั้งได้เลยง่าย ๆ ครับ ถ้าเราไม่อยากรอในการดับนะครับ เราสามารถกดปุ่มลบอย่างที่ผมบอกเลยครับ ให้สุดดูไฟตรงนี้ก็ได้ครับ ดับไปแล้วนะครับ มาแนะนำอุปกรณ์ชิ้นต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไขควงปอนนั่นเอง ใช้งานไม่ยากนะครับ เดี๋ยวผมจะมาติดตั้งให้รับชม จะได้ชุดดอกไขควงนั่นเอง มาเยอะเลยนะครับผม ดีมากๆเลย และตัวนี้นะครับผมจะใช้เป็นตัว T10 ในส่วนเอกสารที่ผมนำมาวางนะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Glock 43X MOS ที่เขาให้มา เขาก็จะแจ้งเรื่องรายละเอียดนะครับ ว่าใช้น็อตขนาดเท่าไหร่ ถ้าใครที่สนใจในชุดของไขควงปอนนะครับ ก็สามารถสอบถามผมมาได้เลยครับ มีราคาที่สูง แต่ว่าคุณภาพดีมากๆครับผม ปืนที่ใช้ในการติดตั้งนะครับ ตัวนี้จะเป็น Glock 43X MOS นั่นเอง รวมไปถึงปืนลูกซองนะครับ ปืนจะปลอดภัย 100% ทั้ง 2 กระบอก ไม่มีกระสุนนะครับ ตัวบอกแม็กตรงนี้ผมก็ใส่ลงไป โอ้โห ถนัดมือมากเลยครับ เข้ามือสุดๆไปเลย พร้อมแล้วไปดูวิธีการติดตั้งกันนะครับ ในส่วนอุปกรณ์ที่ได้มานะครับกับตัวน็อตจะมีทั้งหมดประมาณ 5 ชุด รวมไปถึงฐานนะครับที่ติดกับลูกซองนั่นเอง ตัวน็อตที่ผมจะใช้นะครับจะเป็นตัวสั้นอ้วนนะครับ ตัวนี้นั่นเอง สังเกตได้ไม่ยากครับ มันจะสั้นสุดและก็อ้วนสุดในกลุ่มนั่นเองครับ ตัวหัวดอกนะครับ ผมจะใช้เป็นตัว T10 จะใช้ในส่วนของ 15 นิ้วปอนด์นะครับ ขออนุญาตวางและกดลงไปนะครับ แบบนี้นะครับจะมีเสียงดัง ครบกำหนดที่เราตั้งไว้นะครับ ไม่สามารถขันต่อได้แล้วครับ เรียบร้อยครับ ว้าว เรียบร้อยนะครับ ดีมากๆเลย สมกับราคาเลยครับ การติดตั้งเจ้าตัว Red Dot เราไม่ต้องไปห่วงเลยนะครับ ไม่ต้องไปพะวงเลยว่าตัวน็อตตรงนี้มันจะมีเกลียวหวาน และเจ้าตัวหัวบานนะครับ หลายๆท่านเจออาการนี้นะ หากใครที่อยากได้ดีไปเลยนะครับ แนะนำเลยเหมือนกันครับ กับชุดไขควงปอนนั่นเอง เรียบร้อยนะครับสำหรับการติดตั้งเจ้าตัว Red Dot Victor ลงไปนั่นเอง ถูกใจผมมากๆเลยนะ และราคาไม่ได้สูงมากกลางๆครับรวมไปถึงอุปกรณ์ที่ได้มาก็ครบครันเลย เป้าเนี่ยผมบอกได้เลยสู้แสงได้สบายมากนะครับ เทียบกับแบรนด์ที่ผมเคยรีวิวไปแล้วยังได้เลยนะครับ และจุดเด่นอีกจุดหนึ่งคือมี 3 เป้าเนี่ยผมชอบด้วยนะครับ เป็นการโฟกัสที่ชัดมากๆ หากใครที่ชอบแนวเดียวกับผมนะ เราสามารถติดตั้งลงไปได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้แผ่นเพจนะครับ ดีมากๆจุดนี้ สวยด้วยครับ ลงตัวมากๆสำหรับการใช้งานตอบโจทย์แน่นอนนะครับ ในส่วนของการติดตั้งเจ้าตัว Red Dot ลงไปแล้ว เราควรปรับแสงเป้าและจุด dot ไว้ประมาณกี่เมตรนะครับโดยข้อมูลที่ผมมีนะครับ และได้สอบถามมา ก็จะอยู่ที่ 10-15 เมตร โดยประมาณนะครับ เป้าตรงนี้จะดีมากๆ และตอบโจทย์ของการใช้งานได้ดีเยี่ยมครับ ในส่วนของปืนสั้นนะครับ ผมติดตั้งเจ้าตัว Red Dot ลงไปเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูปืนลูกซอง ผมติดตั้ง ผมจะใช้เป็นตัวฐานตัวนี้นะครับที่แถมมา เราไปติดตั้งกันดูครับ ก่อนจะไปนะครับ ผมมีซองพกในมา ก็ใส่ได้พอดีเป๊ะเลยครับ ตัวนี้ไม่ชนกับ dot นะครับ เห็นไหมครับ จะมีช่องเหลื่อมๆนิดนึงนะครับ ใส่มาเป๊ะเลยครับ ไม่ชน dot นั่นเอง ดีมากๆนะครับ สวยงามลงตัวสุดๆไปเลยครับ ไม่มีลูกกระสุนในรังเพลิงนะครับ กดเซฟได้ครับ ไม่สามารถทำงานได้นะครับ สำหรับการใช้งานในการออกตรวจหรือว่าใช้งานประจำเนี่ยมันมีการเคลื่อนไหวอยู่แล้วนะครับ เจ้าตัว Red Dot เนี่ยมันเปิดตลอดเวลาแน่นอนนะครับ มันไม่ดับ แต่ถ้าเกิดว่าเราปืนวางไว้ตำแหน่งที่ดีนะครับ ไม่มีการสั่นเคลื่อนไหว dot ก็จะดับไปเองนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ ทุกท่านที่ติดตามรับชมกับบอยบ้านๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับบอยด้วยนะครับ มีอะไรใหม่ๆเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตกันเช่นเคยครับ ขอบคุณครับ